สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับบริการเสริมที่แม่ค้าอ้อมได้มี จะทำไว้ให้นะครับ ครั้งนี้จะมานำเสนอ ทูลที่แม่ ได้ทำขึ้นมาใช้เอง ของแม่ค้าอ้อมที่ได้แนะนำไปเรื่องการโพสต์ประกาศ นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้ว การทำงานมันเป็นยังไง นะฮะ สำหรับ ทูลที่จะแนะนำในที่นี้คือทำมาจาก iMacro นะฮะ iMacro ก็ได้มีบล็อกแนะนำแล้วได้มี อีบุ๊ก ต่อยอดแล้ว หลังจากนี้ก็คงมีการแนะนำเป็นวิดีโอเสริมเข้าไปอีกนะฮะสอนแนะนำกันเรื่องการทำงานและการโพสต์ประกาศอะไรอย่างเงี้ย เป้าหมายเพื่อให้ ทุกคนที่มาศึกษาที่มาเรียนรู้เนี่ยได้ นำวิธีการ ที่ จะทำงาน เป้าหมายเพื่อให้พ่อแม่ค้าเนี่ยได้มีเครื่องมือในการทำงานกัน เครื่องมือที่นี้คือการโพสต์ประกาศ ไม่ว่าจะเป็นFacebook กลุ่ม ไม่ว่าจะเป็น เว็บประกาศกระจายสินค้าที่เรามีอยู่ ออกไปสู่ เว็บประกาศทั่วไป เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะว่าหน้าตาของมันไง สิ่งที่จะได้ไป สมมติถ้ามีใครสนใจนะฮะ ย้ำก่อนว่าถ้ามีใครสนใจอยากได้อยากแชร์ในเรื่องของเครื่องมือนี้ไปใช้บ้างเนี่ย สิ่งที่จะได้ไป1 iMacro โหลดข้อมูล นะฮะโหลด Data วิธีการก็ง่ายๆครับ คลิกที่ ไฟล์ โหลด Data นะฮะ ที่มีเลขตัวนี้ฮะ แล้วก็กด Play ผมจะขออธิบายแบบง่ายๆนะฮะ ไม่อธิบายแบบหลักการมาก เห็นไหมฮะ ตัว iMacro เองเขาก็จะโหลด Data ที่เก็บไว้เนี่ยเข้ามา ของเราก็คือต้องรอสักครู่ รอให้ข้อมูลโหลดเข้ามาจนเสร็จ ข้อมูลโหลดมาจากไหน ข้อมูลโหลด คนที่จะนำเครื่องมือที่ไปใช้ด้วยเนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ยคือต้อง ครั้งแรกเลยต้องรัน ตัวเว็บ ตัวจำลองตัวนี้ขึ้นมาก่อน เขาเรียกว่าผมเรียกว่าหลังบ้านแล้วกัน ตัวเครื่องมือหลังบ้าน ต้องรันหลังบ้านตัวนี้ขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะกรอกข้อมูลครั้งแรกก่อน พอกรอกข้อมูลครั้งแรกแล้วเนี่ย ตัว โปรแกรมจะทำการ create ไฟล์ .csv ขึ้นมา 1 ไฟล์ แล้วครั้งต่อไปนี่แหละ ที่เราจะมากดโหลดอย่างแบบนี้ นะฮะ แต่นี่คือผมทำไว้แล้ว ผมก็เลยโหลดเลย เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็จะได้ทำให้ดูเลยว่าหน้าตาตัวโปรแกรมเป็นยังไง นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดอีกที่หนึ่ง เปิดให้ดูว่าจริงๆหน้าตาเป็นยังไง โอเค ปิดนี่ไปก่อน โดยหน้าตาโดยปกติของโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็จะมีฟอร์มให้เรากรอก ฟอร์มก็จะ มีเว็บประกาศ อยู่หลายๆเว็บ ทั้งหมดนี่คือน่าจะร่วมๆเบื้องต้นนะฮะที่ทำระบบเสร็จแล้วเนี่ยคืออยู่ประมาณ60 กว่าเว็บ แต่ว่าประกาศออกไปแล้วเนี่ยประกาศคุณจะไปแสดงประมาณ100 กว่าเว็บ นะฮะทั้ง100 กว่าเว็บ ฟอร์มนี้จะเป็นฟอร์มสำหรับการกรอกข้อมูล ฟอร์มการกรอกข้อมูลแล้วก็กรอกข้อมูลเพื่อให้ ระบบ นำไปสมัครสมาชิกเว็บประกาศด้วย อันนี้2ละสิ่งที่จะได้ไปอย่างที่2คือ ตัว Register สมัคร หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ iMacro อีกชุดหนึ่งแยกต่างหากสำหรับสมัครเว็บประกาศ นะฮะสมัครเว็บประกาศ ก็เราไม่ต้องไปนั่งสมัครเอง หรืออาจจะมีบ้างที่ต้องกรอกข้อมูลอย่างเช่นกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนอะไรพวกนี้ฮะอันนี้คือผมไม่ได้ทำระบบไว้ให้ ก็ต้องนั่งกรอกเองคือระบบจะหยุด แล้วก็ให้คุณกรอกให้ นะฮะ วิธีการทำงานของระบบเนี่ยคือเดี๋ยวผมอธิบายส่วนนี้ก่อนแล้วกัน พอมาถึงหน้าตาอย่างนี้แล้วเนี่ย <coughs> เมื่อกี้เราเห็นหน้าตา ของ โปรแกรมหมดแล้วฮะเป็นฟอร์มกรอกปกติธรรมดา ลองนึกภาพว่า ถ้าเราไม่มีฟอร์มแบบนี้ ถ้าใครได้ติดตามบล็อก บทความก่อนหน้านี้ของเรื่องมือใหม่ iMacro ของแม่ค้าอ้อมนะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องมา นั่ง ทำฟอร์มขึ้นมาทำข้อมูลขึ้นมา เพื่อจะเอาข้อมูลเนี้ย ไปอัปโหลดหลัง ใช้ร่วมกับเว็บ ใช้ร่วมกับ iMacro ที่เราจะโพสต์ประกาศอย่างเช่น ใส่ชื่อสินค้า โอเค ใช่ไหมฮะ แล้วตามด้วยคอมมา detail รายละเอียด จริงๆรายละเอียดนี่คือก็เป็นรายละเอียดสินค้าของคุณนะแต่ทั้งนี้ผมสมมุติเฉยๆว่าคุณต้องทำ รายชื่อสินค้าชื่อสินค้าที่คุณจะโพสต์ประกาศ อย่างน้อยนี่คือบางเว็บนี่เขาจำกัดอยู่ที่ 60 หรือ 50 ตัวอักษร รายละเอียดนี่อาจจะยาวเฟ้ยเลย ยาวมาก อันนี้ผมแค่ สมมุติเฉยๆรายละเอียดสินค้า ราคา ที่อยู่ เบอร์โทร พวกนี้ฮะเราต้องมานั่งกรอกเองทั้งหมดเบอร์โทร เราต้องมานั่งทำเองทั้งหมด นะฮะแล้วเว็บประกาศเว็บหนึ่งเนี่ยใช้เยอะมาก อันนี้ผมเปิด ขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันว่า สิ่งที่ ตัว โปรแกรมที่ผมจะนำเสนอเนี่ย ของแม่ค้าอ้อมเนี่ยเวลาเจนออกมาเป็นยังไง เห็นไหมฮะนี่คือ สิ่งที่โปรแกรม generate ออกมาแล้ว มีทั้งรูปมีทั้งจังหวัดมีชื่อร้านรหัสสินค้าวิธีการสั่งซื้อ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดลองนึกภาพว่าเราต้องไปนั่งทำเอง เห็นไหมฮะ มันค่อนข้างจะเยอะ มันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะสับสนถ้าใครไม่คล่องเรื่องการเตรียมไฟล์ข้อมูลหลังบ้านพวกนี้เนี่ยผมเชื่อได้ว่า ค่อนข้างจะหนัก นะค่อนข้างจะหนัก และต้องเรียนรู้อีกเยอะเหมือนกัน นะฮะ ในรายละเอียดของฟอร์มที่มีเนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยหัวข้อที่ผมแบ่งไว้แล้ว นะที่แบ่งเอาไว้แล้วนี่คือโปรแกรมที่จะเรียกว่าโปรแกรมหรือเปล่า <coughs> เขาเรียกว่าเว็บหน้าเว็บเพจแล้วกันที่ผมทำขึ้นมาสำหรับใช้งานเอง นะสำหรับใช้งานเองบางคนถามเข้ามาเครื่องมือเป็นยังไง อ่านบทความแล้วสงสัยว่าเครื่องมือเป็นยังไง ว่าหน้าตาเป็นยังไงก็ คือถ้าใคร อันนี้คือ หน้าตามัน หลังบ้าน ผมก็ทำจาก PHP HTML แล้วก็ใช้ jQuery บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ศึกษาเอาแล้วก็เรียนรู้เอาแล้วก็ทำขึ้นมาใช้เอง แต่เห็นว่ามีคนสนใจก็เลยทำเป็นวิดีโอให้ดูว่าหน้าตาทั้งหมดที่แสดงออกมาจาก coding พวกนี้ แสดงออกมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ นะสำหรับคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์อยู่แล้วก็ เห็นอย่างนี้แล้วก็เข้าใจเดาได้ว่าหน้าการทำงานเป็นยังไงแล้วก็วิธีการเขียนยังไงนะฮะแต่ขึ้นอยู่ว่าจะเขียนหรือเปล่านั่นเอง เนาะแล้วก็ ในส่วนของฟอร์มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย รายชื่อหรือข้อมูลหลักๆที่จะต้องใช้ในการโพสต์ประกาศ ในที่นี้เห็นชื่อบางคนอาจจะเห็นเป็นแบบชื่อเว็บใครนี่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือผมทำขึ้นมาใช้เองคือผมไม่ได้มีความคาด เป้าหมายเพื่อที่ไปทำให้ระบบใครเสียหรือว่าอะไรเพราะว่าการที่ผมจะขายของออนไลน์แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะลงทุนกับการโฆษณามาก ในกรณีที่ผมไม่อยากโฆษณา กับ ค่าโฆษณาหนักผมก็ต้องอาศัยเว็บประกาศเท่านี้เหล่านี้แหละแต่ว่าการจะต้องไปนั่งประกาศทีละเว็บทีละเว็บนี่ผมค่อนข้างว่าค่อนข้างจะหนักมากแล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ นั่งพูดประกาศทีเดียวไหนจะต้อง ทำภารกิจอาจจะบางคนอาจจะมีงานประจำบางคนอาจจะมีครอบครัวบางคนอาจจะมีลูกที่ต้องดูแล มีภารกิจอื่นอาจจะต้องนั่งแพ็คสินค้าอาจจะต้องเก็บรายละเอียดสินค้าดูเช็คสต็อกอะไรเงี้ยมัน ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันแล้วการที่เราจะมีเครื่องมือพวกนี้ มันก็ช่วยผ่อนแรงเราไปได้เยอะ ผ่อนแรงไปได้เยอะมากแล้วก็ผมไม่ได้มีความ เป้าหมายที่จะไปทำลายเว็บใครแต่เพียงแค่ว่าอยากจะกระจายสินค้าพวกนี้ เนื้อหาเหล่านี้ detail เหล่านี้ออกไปยังเว็บประกาศที่ ทั้งหลายที่เขาเปิดให้บริการ แล้วก็ขอย้ำว่าถ้าสมมติว่าใครได้เครื่องมือนี้ไปนะฮะใครได้เครื่องมือนี้ไปก็ขอช่วยกันด้วยอย่าไปสแปมเขาอย่าไป ทำให้ระบบเขาเสียเพราะว่า ใจเขาใจเราเนาะเพราะเขาก็เปิดพื้นที่ให้เราโปรโมทฟรีเขาก็ได้เนื้อหาเราก็ได้ กระจายสินค้า นะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ วิธีการใช้งานก็ไม่น่าจะ ต้องอธิบายอะไรกันมากเพราะว่า ใน รายละเอียดของแต่ละฟอร์มแต่ละตัวเนี่ยผมก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าตรงส่วนไหนคืออะไร แต่มีนิดนึงที่ผมต้องย้ำว่าไอ้ตรงส่วนหัวข้อเนี่ยต้องดูดีๆ นะฮะบางฟอร์มบางชุดเนี่ยอย่างชุดนี้ เห็นไหมฮะ ข้อมูลที่อยู่ของสินค้าเนี่ย ผมจะใช้ในการสมัครสมาชิกด้วยคือคุณกรอกตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยข้อมูลในไฟล์เดียวที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เนี่ยก็คือจะใช้ในการสมัครสมาชิกด้วยแล้วก็ใช้ในการ ลงประกาศโพสประกาศด้วย นะฮะ ก็ คิดว่าไม่น่าจะยากสิ่งหนึ่งที่ผมต้องย้ำสำหรับคนที่ได้เครื่องมือนี้ไปคือเวลาคุณโหลดข้อมูลอย่างตรงนี้โหลดเรียบร้อยแล้ว เวลาโหลดข้อมูลเรียบร้อยแล้ว นะฮะ อย่าเพิ่งไว้ใจ ตัวระบบ ให้กลับมาเช็คก่อนว่าหมวดหมู่ทุกอย่างของคุณที่โหลดเข้ามาเนี่ย ถูกต้องหรือยัง อ๋อจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ของ ตัว ตัวจำลองผู้ประกาศไม่ใช่จำลองแต่ตัวโปรแกรมผู้ประกาศผมเรียกว่าโปรแกรมแล้วกันจริงๆมันคือหน้าเว็บหนึ่งเว็บนั่นแหละ ผมเรียกว่าโปรแกรมแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆ จุดเด่นของตัวนี้คือผมมีหมวดหมู่ให้เลือก แทบจะทุกเขาเรียกอะไรแทบจะทุกหมวดหมู่ของแต่ละเว็บเลย นะแทบจะทุกหมวดหมู่เลยของแต่ละเว็บ นะฮะ ลองนึกภาพดูว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องไปเตรียมข้อมูลเองสมมติว่า อย่างสินค้าของผมเนี่ย เป็นเสื้อผ้าของแฟนผมนะฮะเป็นเสื้อผ้าผมก็ใช้เสื้อผ้าแต่ถ้าคุณเอาเครื่องมือนี้ไปใช้แล้ว สินค้าของคุณเป็นหมวดอื่นคุณก็จะสามารถที่จะ เลือกได้ว่าคุณต้องการหมวดไหนโพสต์ประกาศหมวดไหนของแต่ละเว็บ นะฮะผมได้มีคัดสรรไว้คือบางเว็บผมไม่ได้เอามาหมด นะฮะบางเว็บไม่ได้เอามาหมดเอาเฉพาะตัว ที่คิดว่าน่าจะใช้งานได้ น่าจะใช้งานได้นะฮะ ก็เตรียมไว้ให้ทั้งหมด เฉพาะหมวดหมู่นะฮะ ก็ สำหรับใครที่เห็นแล้วเห็นความต้องตัวนี้แล้วเนี่ยอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้ มันก็ ไม่ได้ คิดผมคิดว่า ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าคุณไม่ต้องไปนั่งเตรียมข้อมูลของคุณเอง ไม่ต้องเตรียมข้อมูลคือคุณแค่เลือกจบชุดเนี่ยผมก็ดูจากเพจแล้วคือไม่ได้ยาวอะไร เพราะว่าตอนนี้คือมี Data อยู่ที่ประมาณ เกือบ70เว็บนะฮะ70 เว็บทั้งหมด ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือก ก็หน้าตาก็จะแล้วแต่แต่ละเว็บว่า เว็บไหนใช้หมวดหมู่แล้วก็เลือกตามที่คุณต้องการลงประกาศ นะฮะเลือกตามที่คุณต้องการลงประกาศ ส่วนใหญ่ก็เป็น dropdown ให้คุณเลือกนะฮะ ก็ มีทั้งหมวดหมู่หลักหมวดหมู่ย่อยหมวดหมู่รองอะไรเงี้ยฮะ ก็พยายามทำให้เป็น auto ให้มากที่สุด นะพยายามให้เป็น auto มากที่สุด ก็พยายามอย่างเงี้ยนะฮะพอโหลดเสร็จปุ๊บก็ต้องมานั่งเช็คอีกทีอย่างผมต้องการโพสเป็นหมวดเสื้อผ้าผมก็ต้องมานั่งเลือกหมวดแล้วก็ เสื้อผ้าของหมวดไหนหมวดสตรีอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะบางส่วนก็มิดไปผมไม่ได้ ต้องบอกตรงว่าก็ยังไม่ได้ เป็นเวอร์ชันแรกๆแล้วกันเป็นเวอร์ชัน beta แล้วก็ ยังไม่ได้เช็คระบบให้ อย่างเงี้ยข้อมูลนี่คือรายละเอียดสินค้าลองนึกภาพนะถ้าคุณไปนั่งกรอกรายละเอียดสินค้าอย่างเงี้ย แบบเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ผมอันนั่นไปละ ลองนึกดูนะ นี่ฮะ ลองนึกดูมันยาวมากนะฮะรายละเอียดสินค้าบางครั้งบางคนอยากกรอกได้เยอะลองใส่ลงไปเยอะอะไรเงี้ย ชื่อสินค้า ใช่ไหมฮะชื่อสินค้าต้องยาวกว่านี้แน่นอน นะฮะแล้วก็คอมมาแล้วก็รายละเอียดสินค้าแล้วก็มา comma detail อื่นๆต่อไปอีกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะลำบาก แล้ว การเตรียมตรงนี้มันต้องเตรียมคุณจะโพสต์ประกาศ1ครั้งคุณก็ต้องมาเตรียม1ครั้ง มันค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควร นะ แล้วถ้ามีเครื่องมือนี้มาช่วยเนี่ยโอ้โหผมว่าเบาแรงไปได้เยอะเลย นะฮะ แล้วก็ในส่วนของรูปภาพ ที่ผมมีไว้ให้เนี่ยคือ5รูป อัพให้หมดนะฮะ ต้องอัพให้หมด อัพให้หมด5รูปเลย อย่าข้ามอย่าให้เหลืออย่าให้ขาดยังไงก็ต้องให้ครบ5รูปเพราะว่า ต้องเรียนตามตรงว่าผมไม่ได้ทำให้เป็นแบบ dynamic ขนาดที่ว่า ใช้งานแบบว่า ตามความต้องการของ user หรือของระบบของคน นะฮะผมบางอย่างผมต้อง fix เอาไว้ก่อน นะฮะแล้วก็ระบบพวกนี้เนี่ยผมเชื่อว่า ไม่ใช่เชื่อว่าผมกล้าวัดพนันเลยว่ามัน จะพัฒนาอยู่เรื่อยๆแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องด้วยเว็บประกาศก็จะมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะมี ข้อมูลอะไรใหม่ๆเข้ามาผมก็ต้องอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ มีทั้งอีเมลทั้งไลน์เว็บไซต์นี่คือนี่อีกจุดหนึ่งนะฮะสังเกตตัวแดงให้ดี จุดแรกก็คือให้ใส่ HTTP จุดที่ 2 ไม่ต้องให้ใส่ ที่ต้องแยกไว้งี้เพราะว่าเว็บบางเว็บคือไม่ต้องให้ใส่ แล้วผมก็ไม่ได้ไปเขียนโปรแกรมให้ตัด string ตัดอะไรทั้งสิ้นผมก็เอาทั้งดุนๆนี่แหละ ทำตรงนี้ไว้ให้ก่อน ใส่ keyword ใส่ Facebook อ้าวอีกจุดหนึ่ง จะสังเกตว่าผม มี ส่วนฟอร์มตรงนี้ด้วย คือในตัวหลังบ้านเนี่ยผมให้เขา generate ตัว wording นี้ ขึ้นมา แล้วเวลาคุณโหลด ประกาศหนึ่งครั้งเนี่ยโหลดข้อมูลหนึ่งครั้งเนี่ยไอตัวเนี้ยก็จะติดมาด้วยให้เข้าไปลบซะ ลบให้เหลือตัวนี้ อีกจุดหนึ่งคือตัวนี้ ลบซะ ลบให้เป็น นี่ก็ลบซะ กรณีถ้ามี ID Line ถ้าไม่มีก็ปล่อยว่างไว้ นะฮะปล่อยว่างไว้เลย Facebook นี่ผมว่าเชื่อว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วแหละ นะฮะให้ลบข้อมูลที่ส่วนข้างหน้าให้เหลือเฉพาะ URL นะฮะ ก็อันนี้ต้องลบต้อง ช่วยตัวเองหน่อย เพราะว่าผมเองไม่ได้ทำให้มีการตัด string อะไรทั้งสิ้น เพราะว่า ยังเป็นตัวเวอร์ชันแรกๆอยู่ ก็ทำให้ใช้งานกัน ง่ายๆ แล้วก็ ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งเตรียมไฟล์ข้อมูล ให้เปลืองเวลา ทำทีเดียวแล้วก็ใช้ได้ทั้ง เว็บโพสต์ประกาศ แล้วก็ เฟซบุ๊กกลุ่ม นะฮะพวกนี้ก็ต้องมาติ๊กใหม่ นะติ๊กใหม่อีก ตรวจสอบให้แน่ใจก่อน คือแค่ตรวจสอบไปเฉยฮะ มันไม่ได้มีการต้องไปเลือกใหม่ ผมว่าประหยัดเวลาไปได้เยอะ อย่างว่างๆก็แดดไว้ซะ เห็นไหมฮะ จบแล้วแค่นี้ แล้วก็สุดท้ายก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็นนี่ฮะ ปุ่ม submit กดเข้าไปเลย ตึ้ง ทีนี้จุดเด่นของตัวนี้ที่ผมทำมาให้อีกจุดหนึ่งคือที่ผมอยากนำเสนอคือตัวนี้ฮะ ปกติ iMacro เวลาเราจะดึงไฟล์ข้างนอกเข้าไปใช้งาน เราจะต้อง ใช้พวกนี้ แทน เขาเรียกอะไร ไฟล์ csv เอาจริงๆก็คือถ้าเปิดจาก โปรแกรมทั่วไปก็คือเป็น Excel 1 ไฟล์ นะฮะ มันก็จะแบ่งเป็นคอลัมน์ เป็น row ของใครของมัน เนาะแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวเปิดให้ดู เห็นไหมฮะ อันนี้มันเป็นตัวยืดอันนี้ไม่ต้องสนใจหาง่ายว่าคือมันแบ่งเป็นคอลัมน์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 อย่างนี้ คอลัมน์ที่ 1 ก็คือ ตัวนี้ฮะ คอ1คอลัมน์ที่ 2 ก็คือคอ2เรียงกันไปเรื่อย สิ่งที่ผมที่บอกว่าจุดเด่นของผมก็คือ ถ้าคุณจะเอาตัวนี้ไปต่อยอดของคุณ ทำเป็น iMacro ของคุณ คุณก็สามารถที่จะอ้างอิง Data พวกนี้ที่ผมทำขึ้นมาไว้แล้วเนี่ย พวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอะไรของคุณที่เกี่ยวกับผู้ประกาศ ของคุณ คุณก็สามารถที่จะอ้างอิงคอลัมน์พวกนี้ไปได้ ง่ายไหมฮะ คือ คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ ทำไอมาโครขึ้นมา 1 ไฟล์ แล้วคุณก็มาเอาข้อมูลในนี้ .csv พวกนี้ไปใช้งานได้เลย นะในกรณีที่คน ไหนบอกว่าเฮ้ยผมไม่ต้องการ ไอมาโครคุณหรอกผมต้องการแค่ระบบหลังบ้านพอ นะ ตรงนี้ก็จัดกันได้เลย นะผมเตรียมข้อมูลอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว นะทั้ง ID Password ID อะไรต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเตรียมมาให้แล้ว แล้วก็คุณสามารถที่จะเอาไป ต่อยอดกันเองได้เลย นะ ตัวนี้คืออีกจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอตัว tool ตัวนี้ของผม ที่ทำขึ้นมานะการพลาด เจอเว็บไหนที่ error หรือว่าต้องปรับปรุงใหม่อะไรเงี้ย แน่นอนว่าข้อมูลเรายังเป็นข้อมูลเดิมอยู่ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปอ้างอิง เอาตัวนี้ไปใช้ ง่ายง่ายกว่าที่จะต้องไปนั่งทำใหม่ แล้วก็ไปเรียก call ใหม่อะไรเงี้ย มันลำบาก พอเตรียมข้อมูลเสร็จแล้ว submit เสร็จแล้วจะเป็น report อย่างนี้ให้ มาให้ดู ก็บางคนก็อาจจะขอความมั่นใจก็เช็คอีกรอบนึง ว่าชื่อร้านเราชื่ออะไร ชื่อร้านชื่ออะไร แล้วก็กรณีที่ ขาดหาย หรือข้อมูลตกหล่นก็กลับมาโหลดอีกครั้งหนึ่ง อย่างเมื่อกี้เนี่ย ชื่อร้านผมยังเป็นแบบนี้อยู่เลย จริงๆผมต้องใส่เป็น Asia Street Fashion ใช้อะไรใช้ในการกรอก สมัครสมาชิก นะบางคนชื่อร้านอาจจะเป็นชื่ออื่นก็ใส่เข้าไป ไม่จำกัดนะฮะ ตัว แล้วก็อีกนิดนึงคือ <coughs> ตัว รูปภาพเนี่ย เต็มจริงๆ คือผมเซตไว้ที่ไม่ใช่เซตไว้ที่ผมแนะนำว่าไม่ให้เกิน 100K 100K นะฮะการเตรียมรูปภาพ 100K ห้ามเกินความจุนี้ ถ้าเกินความจุนี้ระบบบางครั้งเว็บไซต์บางเว็บนี่เขาไม่รับเลย บางเว็บเขาให้แค่ 50K ด้วยซ้ำ นะต่อรูปเลย ถ้าเว็บไหนที่ให้ 50K นี่คือก็ผมก็จะเบรกเอาไว้หรือ โปรแกรมตัวนี้จะข้ามไปเลย แล้วก็ไม่ได้อัปโหลด ประกาศให้คุณ อย่างนั้นถ้างั้นคุณต้องเตรียมไฟล์ให้พร้อม นะฮะให้พร้อมว่าไอตัวเนี้ยคือ 50K เนาะ หรือ 100K พอเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วสิ่งที่ ต่อไป ผมก็จะมี โค้ด จริงๆมันคือเป็นเว็บตัว โค้ดประกาศเป็น iMacro แต่ละชุดแต่ละเว็บแต่ละเว็บนั่นแหละ นะแต่ว่าไอการที่จะมานั่ง run ทีละอันทีละอันเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรที่กับ มันนั่งทำมือ ผมก็เลยทำเป็นไฟล์ .js ไว้ให้ นะไฟล์ JavaScript ตัวนี้จริงๆผมก็เอามาจากตัว iMacros เขาแนะนำมาแหละ ผมก็มาดัดแปลงเอา แล้วก็ คุณก็ คลิกที่ไฟล์เดียว นะคลิกที่ไฟล์เดียวแล้วก็ กด play ได้เลย ผม play ให้ดู ปึ๊ สมมติ กด play ได้เลย ปั๊บของเขาก็จะเริ่มไปเว็บแรกละ เว็บแรก จุดเด่นของตัวนี้ ของเครื่องมือนี้ นะฮะ อีกจุดหนึ่งที่ผม ขอนำเสนออีกนิดนึง กรณีที่ ทำไปแล้วอยู่ดีๆแล้วคือบางเครื่องทำ ไม่รองรับการทำงานของ iMacro หรือว่า ไม่รองรับการทำงานหนักๆโปรแกรมหลุด นะหลุดไปแล้วคุณต้องมานั่งเปิดโปรแกรมใหม่ พอเปิดโปรแกรมมาใหม่คือตัวข้อมูลเนี่ยอย่าลืมว่าเราสร้างข้อมูลไว้แล้ว .csv ถูกสร้างไว้แล้ว ตัวจุดเด่นของโปรแกรมนี้ที่ผมจะนำเสนออีกตัวหนึ่งคือ คุณไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าเอ้ยไฟล์เว็บเมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เราอัปโหลดไปแล้วแล้วมันหลุดแล้ว ต้องไปนั่งนึกว่าเราถึงไหนแล้ว ต้องไปนั่งนึกว่าเราต้องไปทำอะไรต่อ ไม่ต้องฮะคือมากดที่ตัวไฟล์ .js นี่เลย ตัวโปรแกรมเขาจะนับ ตัว โพสประกาศถึงเว็บไหนเว็บล่าสุดคือเว็บไหน ตัวโปรแกรมเขาก็จะรันต่อจากเว็บนั้นเลยอย่างเช่นตัวนี้ เมื่อกี้ผม เห็นนะใช่ไหมฮะเว็บไหน ผมไม่ได้ให้ดูโค้ดเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็น เห็นไหมฮะโปรแกรมเขาจะรันต่อจากของเดิมคือไม่ต้องกังวลว่าตอนนี้ถึงเว็บนี้แล้วถ้าเราไปกดโปรแกรมให้โปรแกรมรันอีกครั้งหนึ่งต้องไปเริ่มต้นใหม่อันนั้นคือไม่ต้องกังวล อันนี้คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของโปรแกรมตัวนี้ที่ทำขึ้นมาพัฒนาขึ้นมานะฮะ เห็นไหมฮะ เขาก็จะรันของเขาไปเรื่อยๆรันเขาไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ในตัวนี้ต้อง stop ไปก่อน ก็อยากจะให้ดูเป็นกรณีกรณีไปนะฮะถ้าไปเจอกรณีที่ มี captcha ให้กรอก อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าอาจจะต้องหยุดกรอก captcha เองเพราะว่า ถ้าจะให้ไปแบบ auto captcha เลยผมว่ามัน อาจจะง่ายเกินไปแล้วก็ไปเป็นอันตรายต่อระบบของเว็บไซต์เขา บางคนเอาไปแล้วอาจจะต้อง อยากจะปั๊ม เร็วๆแจก กระจายสินค้าเร็วๆอะไรเงี้ยมันก็ บางทีมันก็เป็นอันตรายต่อระบบเขาเพราะว่า มันไม่ควรจะทำอย่างนั้น แต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะผมก็เลยต้อง save เอาไว้ก่อนคืออย่างน้อยๆคือ เราทำขั้นตอนต่างๆให้มันเร็วขึ้นก็จริงแต่ว่าถึงเวลาแล้วเราก็ต้องขอให้กรอก captcha เองนิดนึงขั้นตอนเดียวนิดเดียวเอง นะฮะแต่บางเว็บก็คือ เดี๋ยวผมดูก่อนอันนี้ก็ไม่ได้กรอก captcha เดี๋ยว ผมขอข้ามไปแล้วกันแล้วผมก็กด run อีกรอบหนึ่ง อันนี้อยู่ที่ขั้นตอนของการที่แบบว่าโชว์จุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือโปรแกรมไม่ต้อง มานั่งคิดว่าเนี่ยถึงนี้แล้วเราต้องมานั่งจำว่าถ้ามันหลุดไปแล้วต้องมานั่งจำว่าตอนนี้ถึงเว็บไหน โปรแกรมก็จะรันต่ออัตโนมัติ นะ ของเขาก็จะไปของเขาเนี่ยมันผมว่ามันช่วยได้เยอะเบาแรงได้เยอะครับคือมันย่นระยะเวลาในการทำงานของเรา เราเอาเวลาที่เราโปรแกรมทำงานระหว่างนี้ไปนั่ง ต่อยอดอย่างอื่นมานั่งดูแลลูก แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสว่าเดี๋ยววันนี้ตอนนี้ต้องไม่ต้องนั่งกรอก captcha เพราะว่าพอถึงกรอก captcha ระบบก็หยุดให้เอง นะคุณทำอะไรก็ตามระบบก็หยุดให้แล้วก็ ให้คุณรอให้คุณมากรอก นะ วันหนึ่งเสร็จอยู่แล้วแหละ เสร็จอยู่แล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวต้องค่อยๆไล่ไปทีละตัวทีละตัวเพราะว่า บางอย่างคือมันต้อง ให้เห็นภาพ เดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะซื้อเครื่องมือไปแล้วมันเครื่องมือนี่มีอะไรบ้างนะครับ จะได้ เข้าใจกันอย่างเงี้ยมี captcha ผมลองดู ระบบก็จะกรอกไปเห็นไหมฮะ ระบบเขากรอกเองหมดครับหน้าตาเขาก็ เห็นไหม คุณไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องกรอกอะไรเลยเห็นไหมฮะ ระบบเขากรอกของเขาเองหมด นี่คือผมไม่ได้ทำอะไรเลย ปึ๊บปึ๊บไปเรื่อยๆ รหัสผ่านคืออะไร ปึ๊กเห็นไหมฮะ พอมาถึงจังหวะเนี้ยถ้าเป็น captcha ไอตัวเครื่องมือผมเนี่ย ถ้าเป็น captcha ที่อ่านง่ายๆอย่างตัวเนี้ยอ่านง่ายๆ ผมก็จะขึ้นให้กรอกอย่างนี้เลย แต่ถ้าเป็น captcha ไหนที่อ่านยากๆหน่อยผมจะเห็นว่าเว็บนี้เว็บ captcha นี่อ่านยาก ผมก็จะให้คุณกรอกเอง เดี๋ยวจะให้เห็นตัวภาพอย่างตรงเนี้ย captcha นี้กรอก ง่ายๆคุณก็กรอกไป เมื่อกี้มันเด้งมาอยู่นี้ใช่ไหมฮะ <coughs> เราต้อง scroll เมาส์ใช้เมาส์กลางนะฮะไม่ใช่เลื่อนตรงนี้นะฮะอันนี้คือเขาไม่ให้เลื่อนเพราะมันเป็น pop-up ที่ค้างอยู่ใช้วิธีการ scroll เมาส์เอา scroll ลงมาเลื่อนลงมา เห็นไหมฮะจนเห็นตัวเลขแล้วป๊อปแล้วก็มาคลิกที่ช่องกระพริบไปพริบนี้แล้วก็ กรอก captcha ไป นะฮะพยายาม ดูให้ดีนะฮะกรอกให้ถูกเพราะว่ามีครั้งเดียว แล้วก็ระบบก็จะทำงานต่อละ อย่างนี้ฮะแล้วก็ ผมก็โอเคไปพอโอเคปุ๊บระบบก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาใส่ช่องนี้ นะที่ผมไม่ทำให้ดูเพราะว่าไอ้ ข้อมูลตรงนี้ผมประกาศไปแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นประกาศซ้ำผมเลยไม่ทำให้ดู นะแต่ตรงนี้ก็คือพอคุณโอเคปุ๊บเนี่ย ระบบก็จะดึงข้อมูลที่คุณกรอกเนี่ย ปึ๊บผมขอ stop ไปก่อน ระบบจะดึงข้อมูลที่คุณกรอกมาใส่ช่องนี้ แล้วก็เขาก็จะกด ไปที่ปุ่มลงประกาศโดยอัตโนมัติ แค่นี้เองครับที่คุณต้องทำ นะฮะเดี๋ยวไปดูต่อไป